สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็บรรยากาศอยู่บนรถเนาะเราก็ขับรถไปส่งมอบนั่นเองนะครับ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนราชพฤกษ์
ทริปนี้นะครับ วิ่ง ใช้ระยะทางพอสมควรนะครับ ใช้ระยะทางพอสมควรน่าจะมีสัก โอ้หลายร้อยโลแหละ
ขับต่อไปบนถนนราชพฤกษ์อีก3 กิโลเมตร
นะครับ แต่ ทริปนี้นะฮะสิ่งที่ลูกค้าจะรู้นะครับ นอกจากเดี๋ยวเราตอนเรามาขับปุ๊บเราจะมาลองระบบกันนะฮะอะไรระบบที่เราลองขับได้เราใช้ได้เราก็จะลองให้ลูกค้าดูก่อนเนาะแล้วก็ คลิปนี้นะครับในทริปนี้ลูกค้าจะได้เทียบนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองของรถ 2 รุ่นนะครับ ซึ่งเป็น Wildtrak ขับ2 Bi-Turbo นะครับเป็นเกียร์ 10 speed เนาะกับ Wildtrak ขับ2นะครับ Single Turbo เกียร์ 6 speed ขับไปด้วยกันเลยนะครับ ขับไปด้วยกันเลยนะฮะแล้วก็ มาลองดูกันนะครับยังไงถึงพร้อมกันอยู่แล้วเพราะเราขับต่อๆกันเนาะมา ถึงดูว่า 2 รุ่นเนี้ยขับไปพร้อมกันเติมน้ำมันเท่ากันคนขับคนละคน นะฮะอัตราการบริโภคน้ำมันของ 2 คันจะต่างกันไหมนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้ Single Turbo อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะฮะเพราะ Single Turbo เนี่ย ใส่กันชนท้ายเหล็กนะฮะแล้วก็ใส่ roll bar เหล็กนะครับ แต่ล้อเดิมยางเดิม ส่วนของผมเดิมทั้งคันนี่ที่ผมขับอยู่นะ Wildtrak ของผมเดิมทั้งคันนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับยังไงก็ฝากติดตาม
อีก800 เมตรชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนราชพฤกษ์
คลิปนี้ด้วยนะครับและยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วิ่งมา330โลนะครับ5ชั่วโมงนะ 13.5 นะครับนี่เรามาแวะปั๊มก่อนเข้าห้องน้ำก่อน นี่ สีส้มสีส้มนะครับของผมขับมานะเป็นขับ2 Bi-Turbo นะครับออโต้นะครับ อันนี้คือผู้ร่วมเดินทางนะครับก็เป็น single turbo ขับ2 6 speed นะครับ ของผมขับมาเดิมๆนะฮะคันนี้ ล้อเดิมยางเดิมแต่เสริมเหล็ก นะฮะนี่เสริมเหล็กด้านท้ายครับเดี๋ยวไปรับชมรีวิวทั้ง2คัน นะครับแต่ให้มาดูก่อนนะครับ นี่ เราเดินทางมาพร้อมกัน วิ่งตามกันมาซึ่งทุกอย่างนะครับ วิ่งตามกันมาซึ่งทุกอย่างเรามาดู นะครับ330โล5ชั่วโมงเหมือนกันเห็นไหมคันนี้ 13.3 นะครับ นี่ขนาดขับตามตูดกันมาเลยนะเนี่ยนะครับ คือเดี๋ยวเราก็ลองไปดูนะครับว่าผลจริงๆมันจะเป็นยังไงเนาะว่า 2.0 6 เกียร์กับ10 เกียร์นะครับตัวไหนประหยัดกว่ามันประหยัดกว่ากันเยอะไหมนะครับเนี่ยเห็นไหมเดิมนะครับเราวัดกันอย่างนี้เลยนะทีมนี้เอา เป็นอย่างนี้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็วิ่งมาถึงนะครับ ที่หมายแล้วนะครับก็636โลนะ13นะครับ 13.5 นะ9ชั่วโมง37นาทีนะครับตัวนี้เป็นตัว bi-turbo นะ นี่เป็น bi-turbo สีส้มของผมนะกับ2อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะอันนี้ เดิมๆเนาะ เดิมๆครับ เห็นไหมคันนี้เรามาส่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูคันนี้นะครับคันนี้เลี้ยวเข้าบ้านละ นี่คันนี้มาส่ง เราให้ดู อัตราการบริโภค ผมบอกได้เลยอ่ะใครที่ชอบต่างอ่ะมันประหยัดกว่ากันอ่ะมันประหยัดกว่ากันจริงแหละ นะครับ มันประหยัดกว่ากันจริงแหละแต่ว่าใครบอกว่าต่างเยอะผมเถียงเลยเพราะว่า ผมวิ่งบ่อยนะเห็นไหมอันนี้ 13.2 นะครับ9ชั่วโมงกว่าก็วิ่งตามกันมานะ ถามว่า bi-turbo เนี่ยกับตัว single turbo เนี่ยเห็นไหมแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ยังไงฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เราจะมาสาธิตการใช้นะครับตัว Adaptive เนาะนี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ตรงนิ้วโป้งนะครับแล้วก็นี่ระยะห่างนะครับ ก็ตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยนะครับสำหรับรถนะฮะที่มีแพ็กเกจเนาะสำหรับรถที่มี Wildtrak นะครับตัวมีแพ็กเกจนะแพ็กเกจ B Bi-Turbo ขับ2 Bi-Turbo ขับ4นะครับหรือว่าตัว Everest ตัว Sport Pack นะครับแล้วก็ตัว Titanium นะฮะหรือ Raptor เนี่ยพวกนี้จะมี Adaptive นะ ข้อดีของ Adaptive เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็วิธีการเลือกใช้ยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาดูที่จอกลาง นะฮะกดไปที่ตั้งค่าได้นะครับนี่ตั้งค่านะครับ กดเข้ามาปุ๊บเราก็มาดูในเมนูนะครับที่เป็นคำว่าตั้งค่า นะฮะนี่ นะครับเห็นไหมมันจะมีคำว่าควบคุมความเร็วนะครับถ้ารถตัวที่มี Adaptive เนี่ยเราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับว่าเราจะใช้แบบไหนเห็นไหมความควบคุมความเร็วปกตินะครับก็คือตัว Cruise Control ปกติเนาะตัวนี้ ก็ต้องเหยียบเบรกด้วยตัวเองนะครับก็เคยสาธิตไปแล้วนะครับกับ Adaptive นะครับก็คือรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับตัวนี้ก็จะมีระบบ ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับนี่แบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ เราเปิดไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ส่งอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าตอนเราใช้งานเราใช้งานกันยังไง นะ ก็มาดูที่ปุ่มนี้นะครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวก่อน ปึ๊บ นะครับ ตอนเราใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราวิ่งอยู่เท่าไหร่ก็ตามนะ เราก็กดเปิดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ตรงนิ้วโป้งนะครับ ปุ่มซ้ายบนสุดแล้วกันนะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ รถจะล็อกนะครับ ความเร็วที่ 79 นะฮะ แล้วเห็นจอฝั่งขวานะครับ ที่มันจะมีนี่ระยะขึ้นมานะฮะ เรากดไปที่ปุ่มนี่ตรงนิ้วชี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาระยะขนาดไหน นะระยะมันก็มีทั้งหมด 4 ขีดนะครับ ก็เรื่องของความใกล้เนาะ ส่วนใหญ่มาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยก็ขีด2ขีด3นะครับ ตอนเราเพิ่มความเร็วทำยังไง เราเพิ่มความเร็วเราก็กดดันขึ้นนะครับ เหมือนเปิด cruise control ปกตินะเห็นไหมเราก็ดันขึ้น เห็นไหมครับก็ล็อกความเร็วอยู่ที่ 85 แต่รถจริงๆวิ่งแค่ 81 เพราะอะไรครับ ระยะห่างจากรถคันข้างหน้าที่เราตั้งเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือระดับ 2 ขีดนะถ้าผมตั้ง 1 ขีด นะครับ รถก็วิ่งมานะครับ มันก็ใกล้นี่เห็นไหมคันข้างหน้าเบรกชะลอรถเราก็เบรกนะครับ เท้าเอาออกได้เลยนะครับสำหรับตัว Adaptive เนี่ยเท้าเอาออกได้เลยนะเพราะไม่ได้ไอ้นั่นอยู่แล้วนะนี่เห็นไหมเอาออกหมดเลยนะครับ ใช้งานคู่กับตัว lane keeping นี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ สะดวกสบายเนี่ยสะดวกสบาย เนาะเห็นไหมรถคันข้างหน้าเข้ามาปุ๊บรถเราก็ชะลอเอง นะครับ นี่ก็เป็นการใช้งานนะครับสำหรับตัว Adaptive เนาะ นะฮะแล้วถามว่า Adaptive จะหลุดยังไงนะครับ ก็หลักการใช้งานเดียวกันครับ ในการที่จะทำให้ Adaptive หลุดก็เหยียบเบรก นะครับเหยียบเบรกเห็นไหม รถก็วิ่งแค่ 78เองเลยมันก็ห่างจากรถคันข้างหน้าอย่างนี้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ก็ต้องบอกก่อนตัวนี้สะดวกสบายมากนะฮะก็ คลิปนี้ก็ถือว่ามาทำเรื่องของการใช้งาน Adaptive ให้ดูด้วยเนาะหลังจากที่เราเห็นเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ในการที่เราวิ่งมาพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับว่า ตอนก๊อฟรถไปส่งลูกค้าเนี่ยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยคันนี้จะเป็นยังไงนะ ตอนนี้วิ่งมาเยอะอยู่พอสมควรนะฮะวิ่งอยู่มา 600 จะ 700 โลแล้วนะครับ วิ่งอยู่ 13 โลกว่า ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ